สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ EP ที่ 5 แล้วปะ น่าใช่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ ฟาร์มวัวกัน อุปกรณ์เราก็เตรียมมาละ จุดที่เราจะทำฟาร์มวัวนะครับ อยู่ข้างหลังบ้านเรา เดี๋ยวเดินไปดู นี่จุดที่เราจะทำฟาร์มวัว เฮ้ย ปกติมันมีวัวไม่ใช่หรอวะ ทำไมเหลือแค่ไก่วะ นี่เจอละ ตรงนี้นะครับที่เราจะทำฟาร์มวัว เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่กัน เหมือนเราจะต้องเคลียร์พวกหญ้าอะไรพวกนี้ มีถังน้ำวะ น้ำมันเคลียร์ หญ้าได้ง่าย แต่เราไม่มีน้ำเลย เคลียร์ตรงนี้กันแล้วกัน เฮ้ย Enderman ต้นไม้นี้เก็บไว้ดีป่ะ เราทำหันหน้าไปบ้านเรานะ นี่ครับประตูแล้ว โอ้มีหญ้าปุ๊บมันจะรู้สึกรกจัด ไอ้ตรงนี้เหมือนเราต้องเอาออกเนี่ย เอาขวานไม่มี ขวานเราแตกนี่มา เฮ้ยเป็นไงดูโล่งเลย นี่ก็ล้อมรั้วไป เก็บต้นไม้ไว้มันจะได้ดูแบบธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษอะ เป็นไง ประมาณนี้ฟาร์มวัว ประตูอยู่ตรงนี้ก็ แปะไฟไว้หน่อยแล้วกัน เดี๋ยววัวเข้าเลย ตอนแรกมันมีอยู่3ตัวอยู่ มันเดินไปทั่วอะไรขนาดนี้วะเนี่ย อีกตัวหนึ่ง เอาเข้าพร้อมกันเลย3ตัว มานี่ลูก อีกตัวไปไหนวะนี่ ได้มาแล้ว1ตัว แค่นี้ก็รอมันโต เอ้ยอย่าออกนะ สวยงาม โอเคเดี๋ยวเราไปเดินหาวัวเพิ่มดีกว่า แถวนี้น่าจะมีที่เราเดินกัน แล้วผมจะบอกเพิ่มเติม เอ้ยนี่ไง มาผสมพันธุ์กันได้ป่าวะกับวัวปกติ ต้องลอง ต้องลอง น่าจะได้มั้งได้วะ เอามาไปใส่คอกเดียวกันอะ อันนี้มันไม่เหมือนวัวแล้วมันเป็นควายแล้วเนี่ย มีเขาด้วย เอา ลบ มันอยู่ด้วยกันได้ปะวะ ได้ปะวะต้องรอมันโต สองสายพันธุ์ มันอยู่ด้วยกันได้ปะวะ น่าจะได้มั้งเดี๋ยวไปหาเพิ่ม ให้มันออกมาก่อน ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้อะอยู่ไปก่อน เหมือนมันจะมีอีกนะตรงเนี้ย ใช่ปะนั่นไงอีกตัวหนึ่ง มีอีกหลายตัวเลย มันต้องอยู่ได้ดิ ตกลงมันเป็นวัวแล้วมันเป็นควายเนี่ย เอาไม้หมด เพราะวัวมันสำคัญนะเพราะว่า เราต้องใช้หนังมันค่อนข้างเยอะเพราะเราต้องทำสมุดทำหนังสือ อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แต่ตอนเนี้ยต้องตอนมันเข้าเล้าก่อน เราต้องค่อยๆทำทีละขั้นตอน มันไม่ใช่วัวนะมันควายแล้วเนี่ย ได้ป่าวะ ให้โมซัวหมด เฮ้ย มันจะได้เนี่ย ใช่ป่าวะ เพราะเรามีวัวธรรมดาคู่เดียวอะอะไรนี่มันออกมาสองตัว น่าจะได้มั้งน่าจะผสมกันได้ สวยงาม เดี๋ยวเราไปทำอะไรต่อดีไปเก็บข้าวดีกว่า ข้าวเราน่าจะโตกันหมดแล้ว ลืมอัปเดตนี้ตอนนี้เรามีไม้โอ๊กใช้แล้วนะ เพราะว่าผมได้ไปสำรวจตรงเนี้ย มันเป็นป่าโอ๊กเห็นปะ อันนี้ก็ป่าโอ๊ก ก็เลยไปเก็บเมล็ดมันมาอันนี้คืออะไร คือ ป่าไผ่ อันนี้ก็ พวกป่าดอกไม้อะไรพวกเนี้ย มันหลายไบโอมจัดเลยตรงเนี้ยเห็นปะนี่สวรรค์หน้า นี่ก็หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นไบโอมทะเลทรายยังไม่ได้ไปสำรวจแต่นี่เป็นแบบป่าใหญ่เลย เดี๋ยวเกี่ยวข้าวกัน เราให้ข้าวแกะด้วย ไหนๆก็มาแล้ว เฮ้ย เอ้า <laughs> เฮ้ยมันปีนได้ด้วยวะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ยมันปีนได้ด้วยวะ เอาเบา เอ้า ต้องตัดออกอ่ะเนี่ย มันปีนได้ เดี๋ยวมันจะตายเอากัน เดี๋ยวพอไอ้เก็บเกี่ยวข้าวกัน ทำฟาร์มข้าวเพิ่มดีป่ะ ตอนเก็บข้าวแม่งเสียงแบบโคตรฟินอะ ทำกล่องสักอันหนึ่งดีกว่าป่ะ ทำกล่องไว้นี่สำหรับเก็บ ผลผลิต ไอ้ฟาร์มเราเป็นแนวนี้มันก็เก็บง่ายเหมือนกันแหละ รู้สึกเก็บไวเด็ด เดี๋ยวขยายพื้นที่ตรงนี้ด้วย ต้องทำเพิ่มไม่นั้นมันจะไม่ค่อยพอ นี่ใส่ผลผลิตไว้ เวลาเราจะมาเอาเราก็แค่เดินมาหยิบในกล่อง ง่ายดีไม่ต้องไปใส่ไว้ในบ้าน ตรงนี้ต้องขยายเนี่ย เฮ้ย เหมือนฟาร์มวัวเรามันจะมืดเกิน เอาข้าวมาหน่อย ทำขนมปัง เราไปดูฟาร์มวัวเราเหมือนมันจะมืดเกินไปเรายังไม่ค่อยได้ปักท็อต เนี่ยเรียบร้อยเลยซอมบี้เกิด เดี๋ยวไปนอนก่อนแล้วกัน บ้านเราเลยเราต้อง renovate ไปเนี่ย <laughs> สภาพมันโศกังยังวะ เอาว่าจะปักท็อตแน่นอนในเช้าซะแล้ว เดี๋ยวเคลียร์ พวก creeper สวย คือผมปรับมุมมองแบบมันใกล้เกินไปกะระยะยากกัน มันกะระยะยากว่ามันอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลเราเนี่ย คือมันกะยากจัด อันนี้คืออะไรเมืองเราอะนี่เมืองเรา ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง เดี๋ยวขยายพื้นที่นิดๆหน่อยๆ โอ้เราต้องทำฟาร์มเพิ่มแค่นี้ไม่พอ ต้องไปเอาพวกแครอทอะไรมาอีก ทำฟาร์มแครอท ได้กันปะมันห่างเท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8อีกสักประมาณ3บล็อก เผื่อไว้ ไม่ได้ไม่ต้องติดกันมาก เอา พังไม่หมด อุปกรณ์เราแม่งก็ค่อยพังทีละอย่าง มีต้นไม้มันก็ไม่ได้ดูรกอะเนี่ยใช่ปะมันดูรกปะ เหล็กเอาให้เหล็กเฮ้ยอ๋อ คิดว่าใช้หมดไปแล้ว ประมาณนี้ได้ขวานกับโชเวล เฮ้ยเกินมาหนึ่งอัน เดี๋ยวไปไกลเกลี่ยหน้าดินอะไรให้เสร็จกัน ยังไม่ได้คิดที่จะลงถ้ำหาเพชรเลยเนี่ยทำไมวะ ถ้าเรามีอุปกรณ์เพชรปุ๊บมันจะทำอะไรแบบสะดวกสบายจัด ใช้เหล็กไปกัน ยังไม่ได้มีแบบ คิดจะไป หาเพชร โอเคประมาณนี้ป่ะ นี่เราต้องระเบิดเนินนี้ออกเลยใช่ไหมเนี่ย หรือว่ามันมาสร้างอะไรได้อีก อุ้ย เลือก อนาคตทำฟาร์ม monster ไหม ของเรามันไม่น่าพอเลย มันต้องใช้แบบ บล็อกแบบจำนวนมาก ของยังไม่น่าพอนะ ช่วงนี้ก็ทำฟาร์มเล็กๆน้อยๆไว้กัน ฟาร์มไก่ว่ะ ฟาร์มไก่ฟาร์มหมู ก่อนจะทำฟาร์มหมูต้องทำฟาร์ม แครอทก่อน เก็บดินเก็บบล็อกอะไรไว้ ไปทำฟาร์ม monster ทำกล่องเก็บของ เพิ่ม อีกสักอัน ปักทอดไม่ได้เลยทีเนี้ย ไข่ไก่เนี่ย ใช่ป่าวะ ใช่ไข่ไก่ แตงโมเก็บไว้ คือฟาร์มแตงโมอะไร เดี๋ยวปั๊มไม้นี้กัน ดูความคุ้มค่า นี่เป็นไง โคตรคุ้ม ได้ต้นกล้าก็เยอะ เห็นปะ คุ้มจัด ไม่เอา เป็นเศษมาตั้งอันหนึ่ง อ๋อ อันนี้ขาดอันหนึ่งเอ้ยมันจะมีอะไรแบบ มันจะมีอะไรพอวะ แบบพอดีพอดีอ่ะ ต้องหาต้นกล้าอันหนึ่ง เราไปปลูกไหนหมดเนี่ย ปลูกตรงนี้มันจะโตไหมเนี่ย ย้ายมันหน่อยแล้วกัน มันต้นมันใหญ่มันต้องปลูกไกลๆหน่อยมั้งเกี่ยวปะ น่าจะเกี่ยว โอเคนะผู้ชมครับเดี๋ยวเอ้ยนี่ไง อีกอันหนึ่ง โอเคนะผู้ชมครับเดี๋ยว ไว้เจอกัน EP หน้ากันแล้วเรา EP นี้ก็ สวัสดีครับ